สวัสดีครับ ผมพงศธร กิติวรปัญญา จะมานำเสนอโปรเจกต์ DeepWaste ระบบสำหรับการประเมินขนาดและคัดแยกประเภทของขยะ โดยใช้เทคนิคคอมพิวเตอร์วิทัศน์ ที่มาและความสำคัญ ในทุกๆปี ปริมาณขยะเชิงพาณิชย์ที่ผสมกัน หรือ Mixed commercial waste มีอัตราที่เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้สามารถรองรับปริมาณขยะที่มีมากขึ้น กระบวนการจัดการขยะที่มีประสิทธิภาพจึงเป็นสิ่งจำเป็น แนวคิดของโรงงานกำจัดขยะอัจฉริยะจึงได้ถูกนำเสนอขึ้น โดยหนึ่งในขั้นตอนที่สามารถใช้ระบบอัตโนมัติได้ คือ ขั้นตอนการประเมินขนาดและคัดแยกประเภทขยะ เพื่อนำข้อมูลไปปรับตั้งค่ากับเครื่องจักรสำหรับฉีกและบดขยะอย่างหยาบ เราจึงได้ศึกษาและพัฒนาวิธีการในการคัดแยกประเภทและวัดขนาดของขยะ โดยใช้เทคนิคทางด้านคอมพิวเตอร์วิทัศน์หรือ Computer Vision และการเรียนรู้ของเครื่องจักรหรือ Machine Learning เพื่อนำมาใช้วิเคราะห์รูปภาพของขยะเชิงพาณิชย์ที่ผสมกันที่มีความซับซ้อน วัตถุประสงค์ 1. เพื่อคิดค้นและพัฒนาอัลกอริทึมเพื่อใช้วัดขนาดและจำแนกประเภทขยะที่มีความซับซ้อนให้มีประสิทธิภาพ 2. เพื่อนำอัลกอริทึมที่พัฒนามาปรับใช้ประกอบการปรับตั้งค่าเครื่องจักรที่ทำหน้าที่ในการฉีกและบดขยะแบบอัตโนมัติ 3. เพื่อลดภาระของมนุษย์ในขั้นตอนการวัดขนาดและระบุชนิดของขยะ 4. เพื่อช่วยลดความผิดพลาดจากมนุษย์ที่อาจเกิดขึ้นในขั้นตอนการวัดขนาดและการระบุชนิดของขยะ และการปรับตั้งค่าเครื่องจักร 5. เพื่อศึกษาเทคนิคทางด้านคอมพิวเตอร์วิทัศน์และเทคนิคการเรียนรู้ของเครื่องจักร วิธีการที่นำเสนอ ชุดข้อมูลหรือ Dataset เราได้รวบรวมชุดข้อมูลภาพถ่ายกองขยะในรูปแบบภาพสี RGB ที่มีความละเอียด 2784 x 1856 พิกเซล โดยถ่ายจากความสูงคงที่จากเลนส์กล้องถึงพื้น ซึ่งในแต่ละกองขยะนั้นจะมีประเภทของวัสดุที่เป็นขยะ และขนาดของขยะในกองอยู่ในหมวดหมู่เดียวกัน หลังจากบันทึกชุดรูปภาพแล้วจะทำขั้นตอนต่างๆ ต่อไปนี้ ทำการรวมรูปภาพหรือ Image Stitching หลังจากรวบรวมชุดข้อมูลภาพถ่ายมาแล้ว เราพบว่าบางรูปภาพนั้นมีบางส่วนของรูปภาพไปปรากฏในอีกรูปภาพอื่นๆ ซึ่งอาจจะทำให้เกิด bias ในการทดลอง เราจึงทำการรวมส่วนที่เหมือนกันให้เป็นภาพเดียวกัน จากนั้นเราทำการแบ่งรูปภาพในลักษณะของ grid line หรือเส้นตาราง เพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีรูปภาพไหนที่มีส่วนของภาพไปซ้ำกับภาพอื่นๆ ชุดข้อมูลของเรามีทั้งหมด 2 ชุดข้อมูล ได้แก่ชุดแรก ชุดข้อมูลขนาดของขยะ มีทั้งหมด 6 ขนาด ได้แก่ ขนาด 20-40 มิลลิเมตร 40-60 มิลลิเมตร 60-80 มิลลิเมตร 80-100 มิลลิเมตร 100-200 มิลลิเมตร และ 200-400 มิลลิเมตร ชุดข้อมูลที่ 2 คือชุดข้อมูลประเภทของขยะ มีขยะทั้งหมด 8 ประเภท ได้แก่ กระดาษแข็ง ก้อนหินและกรวด โลหะ กระดาษ พลาสติกแบบแบน พลาสติกขึ้นรูป สิ่งทอ และไม้ วิธีการที่นำเสนอส่วนแรกก็คือส่วนการจำแนกประเภทขยะ เราได้ใช้อัลกอริทึมโครงข่ายประสาทเทียม Convolution Neural Networks ที่มีประสิทธิภาพดี หรือ State of the Art ทั้งหมด 4 สถาปัตยกรรม ได้แก่ ResNet 18 ResNet 50 VGG 16 และ Xception ส่วนที่ 2 ก็คือส่วนของการประเมินขนาดขยะ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการประเมินขนาดของขยะ เราได้นำเสนอการใช้ข้อมูล Superpixel เสริมการทำงานของโครงข่ายประสาทเทียม อัลกอริทึม Superpixel ที่นำเสนอนั้น จะทำการรวมกลุ่มของพิกเซล โดยดูจากคุณสมบัติต่างๆ เช่น สี ความสว่าง เส้นขอบที่มีความคล้ายกันให้อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยอัลกอริทึมของเรานั้นจะรับภาพมาเพื่อแปลงเป็นสีใน Channel ของ CIE Lab จากนั้นจะทำการสร้าง Superpixel โดยใช้อัลกอริทึม SLIC จากนั้นจะทำการเปรียบเทียบกลุ่มของ Superpixel แต่ละกลุ่ม โดยใช้ Histogram Comparison และ Spectral Clustering จากนั้นจะทำการรวมเส้นขอบที่มีความเหมือนกัน หรือ Boundary Focus Region Merging เพื่อให้ได้ Output ออกมาเป็น Superpixel ที่เราต้องการ ส่วนต่อมาคือโครงข่ายประสาทเทียมที่นำเสนอ เป็น Convolution Neural Networks ที่มี Feature Extraction 2 ส่วน ได้แก่ส่วนของข้อมูล Superpixel และส่วนของข้อมูลรูปภาพ โดยใช้ ResNet 18 และ ResNet 50 ในการทำส่วนของ Feature Extraction ผลการทดลอง เราได้ทำการทดสอบด้วยวิธีการ Nested Cross Validation โดยแบ่งข้อมูลออกเป็น 5 กลุ่ม การทดสอบด้วย Nested Cross Validation นั้นทำให้เรามั่นใจได้ว่าอัลกอริทึมนั้นๆ จะถูกทดสอบด้วย Sample ที่เรามีทุก Sample โดยผลการทดลองแรกคือประสิทธิภาพในการจำแนกประเภทขยะ อัลกอริทึม ResNet 50 นั้น ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในทุกมาตราวัดประสิทธิภาพ ได้แก่ Accuracy Precision Recall และ F1 Score โดยมีคะแนน F1 Score ที่ 0.9657 ผลการทดลองต่อมาคือ ประสิทธิภาพในการประเมินขนาดขยะ เลยทำการเปรียบเทียบอัลกอริทึม 3 กลุ่ม ได้แก่ อัลกอริทึมที่ใช้รูปภาพดั้งเดิม อัลกอริทึมใช้รูปภาพดั้งเดิมและซูเปอร์พิกเซลดั้งเดิม และอัลกอริทึมที่ใช้รูปภาพดั้งเดิมกับซูเปอร์พิกเซลของเรา ผลปรากฏว่าอัลกอริทึมที่ใช้รูปภาพดั้งเดิมและซูเปอร์พิกเซลที่เรานำเสนอนั้น ได้ประสิทธิภาพที่ดีที่สุดในทุกมาตราวัดประสิทธิภาพ ได้แก่ Accuracy Precision Recall และ F1 Score โดย ResNet 50 นั้น ได้คะแนน F1 Score มากที่สุดที่ 0.7945 สำหรับการนำเสนอโปรเจกต์ขอจบเพียงเท่านี้ขอบคุณครับ